สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ อี พี เนี้ยจะมาคุยกับเรื่องทำยังไงเราถึงขายที่ดินได้กำไรสูงสุด กำไรสูงสุดกำไรเกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เคสเนี่ยไม่ได้ฟังใครมา ไม่ได้ดูจากคนอื่นมา แต่จะประกบประสบการณ์จริงของพี่นำค่ะ พี่บุญนำนะคะ อย่างเช่นที่ดินแปลงเนี้ยพี่บุญนำซื้อมาเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ อ่า หนึ่งไร่ค่ะ หนึ่งไร่ ซื้อมาในราคาหนึ่งล้านบาทนะคะ พี่ซื้อมาเนี่ย พี่ไม่เคยคิดที่จะขายเลยทันที เพราะถ้าขายเลยทันทีเนี่ยมันได้กำไรอย่างเก่งก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขายได้ถึงล้านสอง ได้สองแสนบาท มันยังมีค่าใช้จ่ายค่าหักโอนอีก เท่ากับเราเหลือแค่แสนบาท เต็มที่ขายได้แค่ล้านสาม ถ้าขายทันทีนะคะ ถ้าเราร้อนเงินเราก็ขายได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่ร้อนเงิน เราเป็นนักธุรกิจ เราเป็นนักลงทุนเนี่ยนะคะ เราเอาที่ดินแปลงเนี้ยมาแบ่งขายเป็นงานงานได้ถึงสี่งาน โดยไม่เสียถนนเพิ่ม เพราะหน้ามันกว้าง สี่สิบสามจุดห้า เมตรเนี่ย เราสามารถที่จะแบ่งเป็นงานงานได้ หนึ่งงานหน้ากว้าง สิบ เมตร สิบเอ็ด เมตร ถือว่าสวยค่ะ เพราะตูดตื้น ปลูกบ้านกำลังดีนะคะ จะไปปลูกบ้านขายก็ได้ หรือแบ่งขายเป็นที่ดินเปล่าก็ได้ อย่างเคสเนี่ยพี่ซื้อมาเนี่ยหนึ่งไร่เนี่ย ซื้อมาราคาหนึ่งล้านบาท พี่เอามาซอยขายเป็นงานงานเนี่ย พี่ขายงานแล้วหกแสน แบ่งเป็นสี่ล็อก หกสี่ยี่สิบสี่ ขายได้สองล้านสี่ค่ะ สองล้านสี่ ฟังดีๆ สองล้านสี่ ใช้ระยะเวลาสามปี ใช้ระยะเวลาสามปี คุณได้กำไรเท่าไหร่ ต้นทุนหนึ่งล้าน ขายได้สองล้านสี่ ถามว่าระยะเวลาสามปีมันนานไปไหม มันนานไปไหม การทำธุรกิจคุณต้องคิดว่าเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยคุณไปฝากแบงก์เนี่ยปีหนึ่งคุณได้เท่าไหร่ คุณไปเล่นหุ้นเนี่ยคุณเสี่ยงนะคะ คุณเล่นหุ้นคุณเสี่ยงนะคะ เสี่ยงนะคะ ล้านเผลอๆหายไปหรืออาจจะได้ร้อยล้านอีกเรื่องหนึ่ง มีความเสี่ยง แต่อันนี้ความเสี่ยงเป็นศูนย์ ความเสี่ยงเป็นศูนย์ได้อย่างเดียวไม่มีเสียนะคะ ฟังดีๆนะคะ เมื่อครบสามปีเราก็เอาโฉนดไปแบ่งนะคะ เพราะว่าเขาแบ่งมาใหม่ๆเนี่ยยังไม่ครบสามปีเนี่ยเลยยังแบ่งไม่ได้ ถ้าที่ดินแปลงเนี่ยแบ่งมาแล้วหนึ่งปีก็เหลืออีกสองปี ถ้าแบ่งมาแล้วสองปีก็เหลืออีกปีเดียว เพราะฉะนั้นระยะเวลาปีเดียวเนี่ย คุณเอาไปแบ่งเนี่ย คุณได้กำไรถึงล้านกว่าเนี่ย จากต้นทุนหนึ่งล้านขายได้สองล้านสี่เนี่ยกำไรเท่าไหร่ นะคะกำไรเท่าไหร่นะคะตัวอย่าง เนี่ยตัวอย่างนะคะ อันนี้คือเรื่องจริง เรื่องจริง ทำจริงประสบการณ์จริงค่ะ นะคะ เพราะพวกนี้พวกนี้จะเปิดจะเปิด โครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่ พรุ่งนี้จะเปิดโครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่ พี่ซื้อที่ดินมาหนึ่งแปลงค่ะ แต่ลักษณะที่ดินอ่ะไม่สวยแต่เป็นแปลงใหญ่ สี่แปดไร่กว่า ซื้อในราคาไม่แพง เทียบพื้นที่ในบริเวณนั้นนะเราซื้อไม่ใช่เราเราไม่ได้ซื้อราคาตลาดเราซื้อราคากลาง ถือว่าถ้าเราไปแบ่งขายเนี่ย อัตราส่วนสูงสูงเนี่ยถ้าที่ไม่สวยเนี่ยเรามาแบ่งแล้วทำให้ที่สวยได้ นะคะอย่างที่ดินแปลงเนี่ย นี่นะคะแปลงเก่าที่เล่าเนี่ย แปลงแม่มันไม่สวยเลยค่ะเพราะว่าหน้ากว้างสามสิบแปดเมตรแต่ลึกต้องเป็น เป็นกิโลยาวเป็นกิโล ยาวเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวยาวเป็นกิโลเลยแต่เวลามาแบ่งเป็นไร่ๆตัดถนนด้านหน้าแล้วมาแบ่งเป็นไร่ๆเนี่ยที่จะสวยทันทีเลยเพราะฉะนั้นเราต้องดูอัตราส่วนที่ดินแปลงแม่ นะคะว่าเอามาแบ่งเป็นแปลงลูกแปลงเล็กแล้วเนี่ยสวยไหม นะคะสวยไหม นะคะสวยไหมอย่างแปลงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก็จะลงรางวัด จะลงรางวัด นะคะเนี่ย เห็นไหมคะ อุ้ยหัวแหลมเจี๊ยบเลย นะคะแต่พี่ซื้อได้ถูก เพราะฉะนั้นเราดูอัตราส่วนเลยค่ะว่าอัตราส่วนเท่าไหร่ถ้าอัตราส่วนสูงๆเนี่ย เวลามาแบ่งเป็นแปลงเล็กเนี่ยจะสวย จะสวย แล้วลูกค้าที่เขาซื้อแปลงเล็กเราไปเนี่ย เขาสามารถที่จะเอาไปทำอย่างที่พี่บอกเมื่อกี้ได้ เอาไปแบ่งซื้อเป็นไร่ซื้อพี่ไปเป็นไร่ไร่ละถูกๆเจ็ดแสนห้าพี่ขายไร่ละเจ็ดแสนห้าค่ะเนี่ย ตรงนั้นนะคะเขาขายกันงานละห้าแสนเท่ากับไร่ละสองล้านแต่พี่ขายยกไร่เพราะของพี่เป็นแปลงใหญ่แล้วมันแบ่งได้แค่เก้าล็อกเขาซื้อไปราคาไร่ละเจ็ดแสนห้าเขาไปขายได้งานละห้าแสน ซื้อไร่ละเจ็ดแสนห้าขายงานละห้าแสน กำไรเท่าไหร่คะ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น เป๊ะ ทันทีค่ะแต่ถามว่าเขาต้องรอระยะเวลาไหมต้องรอ แต่ที่คุณรอนะคุณไม่ได้รอฟรีๆคุณได้ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยเนี่ยเป็นเป็นค่ารอกำไรมันคือ สุทธิของมันแล้วถามว่ามีความเสี่ยงไหมคะไม่มีความเสี่ยงค่ะลูกค้ามาวางจองกับเรามาผ่อนกับเรา โฉนดยังเป็นชื่อเราอยู่ค่ะถ้าลูกค้าผิดสัญญาหรือส่งไม่ไหวหรือเขาไม่อยากได้แล้วเนี่ย มันไม่ใช่ความผิดของเรานะคะ เราจะยึดมัดจำเขาก็ได้หรือเราใจดีเราจะคืนมัดจำเขาก็ได้กี่ส่วนที่เขาจ่ายมา ก็ได้ค่ะ นะคะเดี๋ยวคุยกันใหม่ค่ะคลิปหน้าพรุ่งนี้ลงรางวัดแปลงนี้นะคะอย่าลืมชมนะคะสวัสดีค่ะบุญนำค้าที่ดินกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะสำคัญที่สุดคือกดติดตาม เพราะท่านจะรู้อะไรดีๆจากเรื่องจริงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ